อุ้ยพี่น้องเป็นไงอุ้ยสาวไหวน้ำอุ้ยพี่น้องสุดยอดเลยพูลวิลล่ามารอบนี้นะคะ ได้รั้วแล้วนะจ๊ะรอบที่แล้วถ่ายรูปอยู่หันเด้อพี่น้องบ่มีหัวเด้อจ้าบัดนี้ได้หัวแล้วสาวว่ายน้ำเฮากันแล้วแล้วพี่น้อง นี่เป็นไดเป็นไดเป็นไดหัวเสร็จแล้ว โอ้ห่านหมอลำก็ตั้งแล้วพี่น้องห่านหมอลำก็ตั้งแล้วเพิ่นน่ะสาวๆต้นไม้คนรวยหกพันหาพี่น้องต้นนี่ปลูกวันเดียวโตเลย ต้นต้นนี้ชื่อว่าต้นหยังนี่จ้าต้นล่ำซำต้นไม้คนดูรวย ปลูกวันเดียวโตเลย ต้นละหกพันห้าจวด นี่ โอ้มารอบนี้เด็กหน่อยเล่นน้ำได้แล้วพุ่นนี่พูลวิลล่าเด้อนี่อีกประมาณจักเดือนกว่าๆนี่ล่ะก็เปิดได้แล้วนี่พุ่นเจ
จองเต็มหมดแล้ว
พุ่น มาดามมาดามฮะ
จองเต็มหมดแล้วปีเนี้ย
จองเต็มเบิดแล้วบ่
เสาร์อาทิตย์เต็ม
เสาร์อาทิตย์เขาให้เช่ายังไงเอาบอกที่เช่ายังไง
เต็ม เต็มแล้วคืนคืนละห้าพันห้าแต่ว่าเต็มแล้วปีเนี้ย
คืนละห้าพันห้า
ปีหกเจ็ดเต็มแล้วเสาร์อาทิตย์
ปีหกเจ็ดเต็มแล้วเสาร์อาทิตย์คืนละห้าพันห้าคืนละห้าพันห้า
คืนละ
คืนละห้าพันห้าฟังกันด้วยพี่น้องเสาร์เสาร์อาทิตย์นี่เต็มแล้ว
เอาพี่แพรมา
นี่เห็นปะ
นี่แต่ต่อซื้อของ
ปาดทูเต็มแล้วคือบ่เฝ้าเฮ็ดแน่ขันอุ้ยพี่น้องเป็นไงอุ้ยสาวไหวน้ำอุ้ยพี่น้องสุดยอดเลยพูลวิลล่าพูลวิลล่าของไอเสียถาวรเสียถาวรเบิ่งกกไม้กกไม้งามบ่กกไม้ปลูกมือเดียวใหญ่เลยพี่น้องเนี่ยต้นไม้คนรวยต้นไม้คนรวย ดูเด็กๆที่เล่นน้ำแล้วเนี่ยอุ้ยเด็กๆเล่นน้ำแล้วสาวว่ายน้ำบอกไงอย่ามืนได้หลายมานะทุกคนถ้าใครอยากมาเที่ยวพูลวิลล่าบ่แพงหรอกพี่น้องคืนละหาพันหาเท่านั้น แต่ว่าปีนี้เต็มแล้วปีหน้าเจอกันใหม่บื้อ